เรื่องสั้นวันนี้เสนอตอน Harry Studies Everywhere. Harry thinks his grades are very important. Harry Harry thinks คิดว่า grades เกรด ของเขา important สำคัญมาก He studies a lot. เขา studies ศึกษา เล่าเรียน หรือแปลว่าอ่านหนังสือก็ได้ A lot เยอะหรือมาก ความหมายก็คือตั้งใจเรียน Studies a lot. He studies everywhere he goes. เขา studies เรียน everywhere ทุกที่ ที่เขา goes ไป He studies at the library. เขาเรียนหรือว่าอ่านหนังสือที่ library ห้องสมุด He studies when he goes out to eat. เขาอ่านหนังสือ when ตอน ที่เขา goes out ออกไปข้างนอก เพื่อที่จะไปกิน ความหมายก็คือ เขาอ่านหนังสือเมื่อตอนที่เขาออกไปกินข้าวข้างนอก He even studies when he goes to parties. เขาอ่านหนังสือ even แม้กระทั่ง when เมื่อเขาไป parties งานปาร์ตี้ His friends make fun of him. เพื่อนของเขา make fun of ล้อเลียน เขา Harry does not care. Harry does not ไม่ care สนใจ He gets A's all the time. เขา gets ได้ A's หมายถึงเกรด A all the time หมายถึงตลอดหรือทุกครั้ง คำว่า A แล้วก็เติม S หมายถึงว่าได้ A หลายวิชาหรือได้ A หลายตัวนั่นเอง จบเรื่อง Harry Studies Everywhere.